มาต่อค่ะ
หลายวัน เอามาหมดเลยเหรอ เอามาหมดเลย ก็อยู่ที่ บ้านเขาก็ สองตัวหาง นี่ของนอก
นี่นะ ควานช้างของเรา ได้เลือดมาแล้วนะคะ ง่ายจังเลยเชือกนี้
นะวัวเงินง่ายตลอดเนี่ยไป
มาก
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
อัน
ตัวใหญ่นะเนี่ย
มาต่อค่ะ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ แล้วก็จะหลุดอีกนะคะ เพราะเราไปต่อไปบ้าน20หลัง
นี่นะคะ
ครับขอบคุณ
ใช่ไหมพี่นัท
ใช่ใช่
ครับ
เข้าไป
โอ้ ทำกัน
นี่โอ้โห นี่เชือกที่9แล้ว มาต่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจ ถ้าครบ10,000 ซับเมื่อไหร่พี่นัทจะเต้นให้ดูนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เน็ตค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้เน็ต โอ้ยเข้าป่าแล้วเน็ตหายนะคะ ถ้าเน็ตไม่หลุดก็เครื่องจะดับนี่แหละว่าร้อน ต้องอยู่แต่ในห้องแอร์ การเก็บเลือดยากง่ายของช้างนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรพี่นัทเหมือนเชือกเมื่อกี้
ขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือ อย่างแรกก็คือนิสัยช้างก่อน
นิสัยช้าง
บางตัวดิ้นบางตัว อยู่นิ่งให้
อืม
อันที่สองก็คือ เขาเรียกอากาศ
อืม
อากาศก็มีผลต่อขนาดของหลอดเลือด
โอเคอ่ะเดินพูดมา
เพราะถ้าอากาศหนาวเลือดก็หดก็เก็บยาก
แล้วเมื่อกี้น้องเปิ้ลคือเป็น
น้องเปิ้ลคือ เหมือนกับว่าเส้นเลือดหายากอันนี้
อืม
อย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับตัวช้าง บางตัวคือเส้นเลือดเล็กอยู่แล้วก็เก็บยาก
อ๋อแล้วตัวนี้ทำไมเก็บง่าย
อาจจะขึ้นอยู่กับตัวและอากาศด้วย
อ๋อเพราะตัวนี้มันร้อนอย่างเงี้ยเหรอ
และช้าง ยืนตากแดดด้วย
อ๋อโอเค ไปกันต่อค่ะ
ไป มาถ่ายไปมาสามคนเขาอะ
เราเข้าป่าเข้าดง แต่เข้าป่าเข้าดงเนี่ยจะหลุดอีกแล้วนะคะทุกท่าน
ช่วงนี้แหละ ช่วงเข้าโครงการเนี่ย
ติดตามช้างต้องดูให้ครบอาหารการกินความเป็นอยู่สุขภาพพลานามัยใช่ค่ะ วิ่งตามไลฟ์สด
อ่า ใครอะ
ไปค่ะ
พี่หนูพรก็มาแล้วสวัสดีค่ะพี่หนูพร
พี่หนูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไปเบิร์นพี่นัทไปแล้ว <laughs> ช้างรอ
ช้างรอหรือควานรอ
ควานรอ เดี๋ยวค่ะ
ถ้าหลุดอะทำไงเนี่ย
ถ้าหลุดก็หลุดนั่นแหละ นี่นะคะเราก็จะขับตาม กันไป แต่บ้าน20หลังยังไงก็ หลุดแน่นอน ป่าโครงการยังไงก็หลุดแน่นอนนะคะ
ป่าพื้นที่ของเรายังเขียวอยู่เลย
ในพื้นที่ของเราเนาะ
ใช่ค่ะเข้าพื้นที่ของเราแล้ว
คือพื้นที่ของเราก็จะ 3,000 ไร่จะกว้างขวางมาก แล้วก็จะติดลำน้ำชี
แต่ตอนนี้น้ำท่วม
นั่นแหละนะคะตอนนี้น้ำท่วมเราพยายามไม่พลาดไลฟ์หมอค่ะโค้ชชาน่าจะขอบคุณค่ะพี่สุวรรณีขอบคุณนะคะ
เก็บความรู้ดีๆนะคะจากคุณหมอที่หล่อที่สุดใน3,000ไร่ถ้าออกจากนอกโครงการไปแล้วก็
ไม่หรอแล้ว
ไม่หล่อแล้ว เพราะว่ามีคุณหมอที่
พี่หนูพรบอกน้องอ้อมเฟิร์นเดี๋ยวพี่ส่งขนมไปให้นะ
หล่อกว่า สั่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ รอแต่ของกินนี่แหละ <laughs> รอแต่ของ
อยู่ในป่าไปไหนไม่ได้เลย
อยู่ในร้านรอแต่ของกินนี่แหละ ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่นัท ไปแล้ว
รีบรีบรีบ
รีบเพราะว่าควานรอนะคะ อาจจะสะดุดกันไปหน่อย
เพราะว่าอยู่กันแค่2-3คนเนาะคุณทีมคุณหมอ เราไล่น้องพลอยต่อเลยไหมเนี่ย
หาพลอยอ๋อบ้าน20หลังก็ไปหาพลอยต่อเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ให้เขาไปเก็บตรงนั้นก่อนแล้วค่อยตามไปทีหลัง
หมอหล่อน้อยกว่าพลอยนิดนึง
นี่พูดถึงพลอยมาเลยจ้ะ
<laughs> พลอยทองขอเป็นคลิปก็ได้ค่ะถ้าไม่ว่าง เดี๋ยววัน
แต่บ้าน 20หลัง Wi-Fi มีบ้านน้องพลอยนี่แหละเนาะที่ยัง Wi-Fi ได้อยู่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
จะหลุดแล้วนะคะทุกท่าน เน็ต
ไม่หลุดก็ดีไป
ยัง
แบบเรียวมาก ขับรถเร็วมากเลยที่นั่นนะ
บ้านพี่โบนี่บ้านตรงไหนบ้านพี่ บ้านหลัง 18 19เหรอ
ชื่อช้างอ่ะ อันนั้นบ้านตาสายันไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ พี่นัดเลี้ยวนี่
เราก็ต้องเลี้ยวนี่แหละเออนี่ไงมันก็ติดบ้านพลอยก็แวะเข้าหาพลอยเลย
พี่วิวกลับมา
ถ้าเน็ตไม่หลุด
อุ้ย
นี่เป็นไง
เข้าป่า
เข้าไปแล้วค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ เอาผิด
เอาไปปิดทำไม
มันเดินยังด่า
กดลงเงี้ย อันนั้นกดเครื่อง
กล้องมัน โอ้เน็ตไม่หลุดเว้ย
อาจจะสะดุดนิดนึงนั่นแหละ
ไปต่อค่ะ ตามติดชีวิตคุณหมอช้าง
อันนี้แบบตามติดจริงๆอ่ะเลียวมาก
หลุม
อืม
หมอพาสาวๆเข้าป่าตลอด ใช่ค่ะ พาเข้าป่าตลอด
ไม่มีคำว่าบอบบางเลย
ไหนว่า บ้าน หลังทำไมแกไม่เลี้ยวนี่ไง
เอา เอาแวะไปหาพลอยกันไหม
แวะไปหาพลอยก่อนก็ได้
เดี๋ยวค่อย โอเคนะคะเดี๋ยวเราไป
เข้าไป เดี๋ยวไปหาพลอยเครือข่ายเน็ตก็ไม่มาตั้งเสาแถวๆนี้บ้าง หมู่บ้านยูทูบเบอร์ มันมีเสาอยู่ตรงบ้านตะกลางอยู่นะคะ แต่มันเหมือนในพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นแอ่งเนาะ
อืม
มันเป็นป่าแล้วมันเป็นแอ่งนะคะ
รับสัญญาณไม่ได้
สัญญาณมันก็จะแบบ หาย มันตีกันหรือไง เพราะมันอยู่ใกล้เขตของสตึกด้วยนะคะ
กลับคืนมาได้แล้วมั้งกลับกล้อง
เอากับกล้อง อันนี้ก็จะไปหาพลอย
เดี๋ยววันนี้เราจะให้สองสาวข้างหลังเรานะคะ ไป
ไปเล่นกับพลอย
เล่นกับพลอยแล้วก็ให้ กล้วยพลอยกิน
จะเซอร์ไพรส์ไหมพลอยอยู่บ้านหรือเปล่า
ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ได้นัดพี่ปานไว้เลย
แต่ พี่นัดไปเข้าทางไหนอะ
แต่น้องมิ้นเนี่ยก็มาหาพลอยบ่อยอยู่แล้ว
ใช่
แต่น้องใหม่นี่ก็แบบครั้งแรกเนาะ
อันนี้เราก็พาน้องฝึกงานมาออกพื้นที่นะคะ น้องก็ จะ ยังไม่รู้ อันนี้เขาเรียกบ้านหมู่บ้าน20หลัง อันนี้หลังที่20ต่อไปพออยู่หลังที่16ถึงแล้ว
ไม่หลุดเฉยเลยอ่ะ แต่น่าจะ ชัด เฮ้ย อยู่ไหม
ใคร
พลอยไป
อ๋อพลอยไม่อยู่ พลอยไปไหน
พลอยไปไหน พลอยไปไหน
<laughs> พลอยไปไหน
พลอยไปไหน
พลอยไปไหนทำไมอยู่แต่ป้าจิ๋ม
พลอยไปไหน
ก็ถามเขาก่อน พลอยไปไหนอ่ะ ฮะ พลอยไปไหน อ้าวพลอยอยู่โรงพยาบาลเหรอเอาอ๋อไม่ได้ไปโรงพยาบาล โอเคไม่เป็นไร
เขามัดอยู่โรงพยาบาลเหรอ
มันอยู่โรงพยาบาลเหรอ มันอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม เอา
เอา
<laughs>
ผีนุ้ย
ไปเมื่อกี้ อ้าวไปเมื่อกี้
โอเค
อ้าวทั้งหลัง
ไปต่อ อันนี้ก็ป้าจิ๋มนะคะ
อันนี้ก็อยู่ป้าจิ๋ม เราจะไปตามพี่นัทใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะไปต่อ
บ้
ประตูหาย
านควานโบอยู่ตรงไหนอ่ะ บ้านควานโบ นะ บะโบ20หลัง
เดี๋ยวขี่ไปน่าจะเจอ
น้ำไหล
น้ำไหลระบม ไม่รู้สิ
น้ำก็ไม่ไหลนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ น้ำชีน้ำท่วมนะคะ เราก็เลยทำการ ตัดไฟ
ตั้งแต่ต้นลม
นะคะ
เขาบอกว่าน้ำไม่ไหลไฟก็
พี่เดี่ยวไป
กับตอน
พาพลอยไปเดินเล่นหรือว่าไปโรงพยาบาล อ้าวเราเซอร์ไพรส์กว่า จะมาเซอร์ไพรส์พลอยเราเซอร์ไพรส์กว่า
โดนเซอร์ไพรส์ พร้อม เน็ตหลุดด้วยเนี่ย
บ้าน20แล้วช้างอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่นะก็บ้านหนุ่มสุรินทร์ อันนี้บิ๊กซี
มันหนุ่มสุรินทร์บ้านบิ๊กซีแล้วไม่เห็นช้างเอาไม่เห็นรถหมอ
อันนี้ก็บ้านหนุ่มเสก
ใครชื่อโป้ พี่นัทบอก
ลูกลูกอันนี้หรือเปล่าลูกตาปานยัง
ส่งบอก
ใช่ไหม
ไม่รู้ ไหน
น้องสุพรรษา
แมนสีทับไทยนะคะ
เห็นสุพรรษาเมื่อไหร่นึกถึงไอ้บินเลยอะ ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะไปไหนแล้ว
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอจบไลฟ์สดก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่อยไปตามอีกทีนึง ไปบ้านสายฝนเนาะเพราะพี่นัทว่าจะ ไปบ้านสายฝนด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านสายฝนนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ